คณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่งบทที่สิบเรื่องการเลือกใช้ค่าสถิติให้เหมาะสมกับข้อมูล ในบทนี้จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อใหญ่นะคะว่าทำไมเราต้องเลือกค่าสถิติให้เหมาะสม หัวข้อที่หนึ่งก็คือต้องดูที่จุดประสงค์ของการวิจัย หัวข้อที่สองมาตรวัดของข้อมูล หัวข้อที่สามจำนวนของกลุ่มตัวอย่าง หัวข้อที่สี่ตัวแปร เรามาดูก่อนว่าทำไมเราต้องเลือกใช้ค่าสถิติให้เหมาะสม การเลือกใช้ค่าสถิติคืออะไร การเลือกใช้ค่าสถิติก็คือการนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาทำการวิเคราะห์ เพื่อศึกษาหาข้อสรุปตามที่เราต้องการ และเมื่อได้ข้อมูลมาเนี่ย ก็จะดำเนินการกับข้อมูลด้วยวิธีที่แตกต่างกันไปในการหาข้อสรุป ซึ่งวิธีที่แตกต่างกันไปหรือการเลือกมาเนี่ย จะมีลักษณะต่างๆของข้อมูลที่แตกต่างกันประกอบการพิจารณา แล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าข้อมูลนี้ มีความสัมพันธ์กับข้อมูลชุดอื่นต่อๆไปหรือไม่ การพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคตจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ย เป็นการเรียกรวมๆว่าการวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าการหาค่าสถิติเพื่อประโยชน์ในอนาคตต่อไป มาดูข้อหนึ่งของการเลือกค่าสถิติ อันดับแรกที่เราต้องใช้ประกอบการเลือกเนี่ย ต้องดูก่อนว่า จุดประสงค์หรือว่าวัตถุวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่จะทำเนี่ย มันคือยังไง ในการพิจารณาเลือกใช้ชนิดของสถิตินั้น จะต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ หรือว่าวัตถุประสงค์หลักๆของการวิจัย เพื่อจะได้รู้ว่าข้อมูลที่เรานำมาเนี่ย จะไปใช้ในการลักษณะเช่น เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ หรือว่าข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เมื่อการเลือกค่าสถิติต้องดูจากจุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ย เราก็จะรู้ว่าจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ย จะสามารถ แบ่งได้ดังนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้เพื่อบรรยายลักษณะตัวแปรในกลุ่มตัวอย่างหรือประชากร จะใช้สถิติมามาเป็นในลักษณะสถิติบรรยาย มาเพื่อบรรยายให้เห็นภาพรวมของกลุ่มตัวอย่าง การใช้สถิติบรรยายเนี่ย จะมีวิธีดังนี้นะคือก็คือการแจกแจงความถี่และค่าร้อยละ ผลการแจกแจงความถี่และค่าร้อยละเนี่ย เรานำมาเพื่อแสดงภาพรวมของข้อมูลที่ได้ มานำเสนอในลักษณะของตารางและแผนภูมิ คือมันจะเห็นภาพชัด เช่น แนวโน้มสถิติที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าเราทำเป็นแผนภูมิแท่งเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเห็นภาพมากขึ้น วิธีที่สองคือการวัดการกระจายจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตามที่เคยเรียนไป วิธีที่วิธีที่สาม การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ในการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางก็มีอีกหลายวิธีย่อยๆลงไปแบบที่เรียนนะคะก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานฐานนิยม ซึ่งการเลือกใช้ค่ากลางสำหรับข้อมูลในแต่ละชุดเนี่ย ความเหมาะสมในการเลือกก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูล เหมือนกับที่เรียนมาเลยว่าถ้าลักษณะข้อมูลเช่นแจกแจงความถี่ไหมหรือไม่แจกแจงความถี่ ลักษณะการหาก็จะต้องแตกต่างกันไป คือเราต้องดูจากข้อมูลเป็นหลัก หลักๆของจุดประสงค์นี้ต้องการอธิบายว่าในการเลือกใช้ใช้ค่าสถิติให้เหมาะสมเนี่ย อันดับที่หนึ่งที่เราต้องดูก็คือจุดประสงค์แล้วก็วัตถุประสงค์ของการวิจัยเป็นหลักว่าต้องการอะไรก่อน ต่อจากหัวข้อเมื่อกี้นะคะ ในเมื่อเราต้องรู้ค่ากลางของข้อมูลเนี่ย บทบาทของค่าแต่ละค่าของข้อมูลเป็นยังไงบ้าง ค่ากลางของข้อมูลเมื่อกี้เช่น มัธยฐานฐานนิยมแล้วก็ค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ เรามาดูกันที่ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นค่ากลางที่ได้มาจากการนำค่าทุกค่า มาบวกกัน แล้วก็หารจำนวนทั้งหมด ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ให้ความสำคัญกับค่าทุกค่า เนื่องจากเรานำทั้งหมดมาบวกกัน ต่อด้วยมัธยฐานและฐานนิยม เป็นค่ากลางที่ใช้บางค่าในการคำนวณ จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับทุกค่า ลักษณะมัธยฐานเราหาตำแหน่งก่อน ตรงไหนอยู่ตรงกลางค่านั้นเลย เราไม่ได้รวมทุกค่ามาหมด เนี่ยคือลักษณะให้เห็นภาพว่าเราไม่ได้รวมทั้งหมด แต่เราดูบางตัวเท่านั้น เหมือนการหาฐานนิยม เราไม่ได้ดูตัวเลขทั้งหมด เราดูเฉยๆว่าตัวไหนที่มีจำนวนมากที่สุด เราให้ตัวนั้นเป็นฐานนิยมเลย มาดูกันที่วิธีการหาค่ากลางในแบบที่สอง ถ้าข้อมูลที่ให้มาเนี่ย มีบางค่าในข้อมูลที่มีค่าสูงสุด หรือว่าบางค่าในข้อมูลที่มีค่าต่ำมากกว่าค่าอื่นๆมากเนี่ย เราจะมีวิธีทำยังไง ถ้าข้อมูลนั้นมันเหวี่ยงห่างกันมากขนาดนี้ ยกตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยตามโจทย์ ค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่ไม่ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดี ในการหาค่าเฉลี่ยของชุดนั้น เนื่องจากอะไร เนื่องจากค่าที่สูงหรือว่าต่ำกว่าค่าอื่นมากๆเนี่ย จะทำให้ค่ากลางที่ได้มีค่าสูงหรือต่ำมากกว่าข้อมูลอื่นๆ พูดอย่างนี้อาจจะงง เราลองมานึกภาพตามว่าถ้าเราหาค่าเฉลี่ยจากข้อมูลสี่ตัวดังนี้ ลองเอากระดาษกับปากกาขึ้นมานะคะ มีเลขทั้งหมดสี่ตัว เลขหนึ่ง เก้า สิบเก้า หนึ่งร้อย สองร้อย เราต้องการหาค่าเฉลี่ยของเลขนี้ หนึ่งบวกเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยบวกสองร้อยได้เท่ากับสี่ร้อยหารสี่ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้เท่ากับหนึ่งร้อยถามว่าค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยกับเลขหนึ่งที่มีตัวแรกเนี่ยมันห่างกันมากมันไม่สามารถเป็นค่าเฉลี่ยที่ ที่ที่บอกได้ว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ครอบคลุมกับข้อมูลทั้งหมดอะค่ะ ต่อกันมาที่มัธยฐานและก็ฐานนิยม เป็นค่ากลางที่ใช้ได้ดีมากกว่าการหาค่าเฉลี่ยเพราะว่า ค่าสูงหรือว่าต่ำกว่าค่าอื่นมากๆอย่างเลขชุดนี้เนี่ยจะไม่มีผลกระทบต่อว่าต่อฐานนิยมหรือมัธยฐาน บางครั้งการหามัธยฐานเนี่ยเป็นค่ากลางจริงๆในโจทย์อาจจะได้ค่าที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากกว่าค่าเฉลี่ยเหมือนที่ยกตัวอย่าง หัวข้อที่สามในการหาค่านะคะ เวลขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นค่ากลางที่ต้องที่ได้มาจากการคำนวณคือต้องคำนวณถึงจะออกมาเป็นค่าเฉลี่ย ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นแบบหมวดหมู่หรือว่าไม่เป็นก็ตาม แต่ว่าถ้าเป็นมัธยฐานและฐานนิยมในเคสนี้ จะสามารถหาได้รวดเร็วกว่าค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคือเราต้องรู้ทั้งหมดเอามารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนตัวแต่ถ้าเป็นมัธยฐานหรือฐานนิยมเนี่ยเราไม่ได้ดูทุกตัวเราเลือกจะหยิบบางตัวแม้ว่าข้อมูลนั้นจะยังไม่ได้จัดเรียงก็ตามความรวดเร็วในการหาข้อมูลในลักษณะนี้จะดีกว่า จะเร็วกว่าไม่ได้ว่าดีกว่าค่ะจะมีความรวดเร็วต่างกัน หัวข้อที่สี่ในการเลือกสถิติถ้าเราจะนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ต่อในลักษณะของสถิติขั้นสูงเนี่ย ความเหมาะสมก็ต้องดู ค่าเฉลี่ย x bar เนี่ยเป็นค่ากลางที่เหมาะที่จะนำไปใช้ในทางสถิติขั้นสูง เช่นมีนำไปหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่อนำไปหาค่ามาตรฐานต่อเป็นต้น ในส่วนของมัธยฐานและฐานนิยมเนี่ยไม่เหมาะที่จะนำไปใช้ในทางสถิติขั้นสูงเนื่องจากหนึ่งคือความละเอียดด้วยแล้วก็ นำไปแทนค่าต่อไปไม่ได้ เนี่ยค่ะจากหลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคือเราต้องดูว่า จะนำไปใช้ต่ออะไรนำไปทำอะไรต่อเราถึงจะเลือกได้ หัวข้อต่อมาในการดูก็คือเราต้องดูที่ว่าอันตรภาคชั้นของของข้อมูลนั้นนะมีอันตรภาคชั้นที่เปิดไหมเปิดคืออันตรภาคชั้นแบบปิดเช่นหนึ่งถึงสิบ ยี่สิบถึงสามสิบคือปิดในจำนวนยี่สิบจนถึงสามสิบแต่ถ้าเป็นอันตรภาคชั้นเปิดคือหนึ่งร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ทราบว่ามันไปถึงขนาดไหนเรียกว่าอันตรภาคชั้นเปิด อันตรภาคชั้นเปิดเนี่ยถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยเราไม่สามารถคำนวณได้เพราะเราไม่รู้ว่าจำนวนตัวทั้งหมดที่มีเนี่ย มันมีทั้งหมดเท่าไหร่เราจะหาค่าเฉลี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นค่ามัธยฐานและฐานนิยมในข้อมูลแบบอันตรภาคชั้นเปิดเนี่ย จะสามารถคำนวณได้ แม้ว่าอันตรภาคชั้นใดชั้นหนึ่งในนั้นน่ะจะเปิด แบบที่หก เรามาดูกันที่ความกว้างความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ไม่เท่ากัน ถ้าข้อมูลมีอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน เช่น ห้าถึงสิบ อีกอันนึง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เมื่อกี้ห้านะคะ อันนี้สิบ ยี่สิบถึงสี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ คืออันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน ค่าเฉลี่ยและฐานนิยมที่ได้เนี่ย จะค่อนข้างคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง แต่มันจะไม่มีผลกับมัธยฐาน หัวข้อที่เจ็ดในเรื่องความหลากหลายในการหาข้อมูล ดูกันที่ค่าเฉลี่ยเนี่ย x bar หรือค่าเฉลี่ยจะไม่สามารถคำนวณได้จากข้อมูลในลักษณะกราฟ เส้นโค้ง หรือว่าความถี่ หรือว่าจากกราฟแบบฮิสโตแกรม ถ้าเราได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบของเส้นโค้งหรือความถี่เนี่ย มัธยฐานหรือว่าฐานนิยมจะเป็นตัวเลือกในการใช้ในการคำนวณ หัวข้อที่แปด ข้อมูลประเภทคุณภาพ ถ้าเราจะหาสถิติเชิงคุณภาพที่ไม่ใช่เชิงปริมาณนะคะ การหาในเชิงคุณภาพค่าเฉลี่ยและมัธยฐานเนี่ยไม่สามารถหาได้เนื่องจากค่าเฉลี่ยและมัธยฐานต้องมีข้อมูลในลักษณะที่เป็นตัวเลขแบบชัดเจน เช่น หาค่าเฉลี่ยของน้ำหนักนักเรียนห้อง A เป็นต้น แต่ถ้าหาค่าเฉลี่ยความชอบหรือไม่ชอบของนักเรียนห้อง A ต่อวิชาคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ ข้อมูลในเชิงคุณภาพลักษณะเนี้ยค่าเฉลี่ยและมัธยฐานจะจะไม่สามารถหาได้ แต่ถ้าฐานนิยมสามารถหาได้ เช่น มีนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ สิบ คน สิบ คนคือจำนวนที่มากที่สุด ฐานนิยมในห้องนี้ก็คือ สิบ คือเราจะสามารถหาได้วิธีสุดท้ายนะคะ คือวิธีที่เก้า การแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ถ้าข้อมูลที่ได้มาเป็นในลักษณะกลุ่มย่อยๆ แยกจากกันเนี่ย ค่าเฉลี่ยเราสามารถหาได้จากกลุ่มย่อยๆ ที่มีข้อมูลชัดเจนกลุ่มนั้นๆ แต่มัธยฐานและฐานนิยมเนี่ย ถ้าข้อมูลมันถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มแล้วมันไม่มาเรียงกันหรือมีตำแหน่งที่เหมือนที่เคยทำโจทย์มาเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าต้องแบ่งข้อมูลยังไง ต้องจัดเรียงยังไง มาต่อกันที่หัวข้อใหญ่ที่สองในการเลือกใช้สถิติ เมื่อกี้หัวข้อใหญ่ที่หนึ่งคือเราต้องทราบวัตถุประสงค์ของที่จะนำไปใช้ต่อไปใช่ไหมคะ หัวข้อที่สองเนี่ยคือเราต้องดูว่าหลักๆเนี่ยมาตรวัดของข้อมูลคืออะไร เราประกอบการเลือกวิเคราะห์ เพื่อให้ข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์เนี่ยเหมาะสม และนำไปสู่การสรุปผลของการคำนวณที่เหมาะสม มาดูกันที่ความหมายก่อนค่ะในการจะหามาตรวัดของข้อมูล เราต้องดูก่อนว่าการวัดในที่นี้คืออะไร การวัดหมายถึงการกำหนดค่าตัวเลขให้กับสิ่งของหรือเหตุการณ์ต่างๆ โดยใช้กฎอย่างใดอย่างหนึ่ง ในที่นี้กฎของการวัดจะมีทั้งหมดสี่แบบดังต่อไปนี้ การวัดแบบที่หนึ่งเรียกว่ามาตรานามบัญญัติ เป็นมาตราวัดขั้นต่ำสุด ซึ่งนิยมใช้ตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์อะไรก็ได้ จัดข้อมูลเป็นกลุ่มต่างต่างๆที่แยกจากกันโดยเด็ดขาด ยกตัวอย่างการแบ่งแบบนี้นะคะ เช่นเราแทนสัญลักษณ์ของเด็กนักเรียนผู้หญิงด้วยเลขหนึ่ง เด็กนักเรียนชายด้วยเลขสอง ในการจัดเอกสารแต่ละครั้งแยกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองอย่างเงี้ย มันจะง่ายในการจัดเรียง การกำหนดนามบัญญัติขึ้นมาตามชื่อเลยนะคะ มาตรานามบัญญัติ หมายความว่าเรากำหนดเลขหรือรูปแบบอะไรก็ได้เนี่ย เพื่อแทนค่าของกลุ่มนั้นๆ เพื่อให้แยกออกจากกัน ตัวอย่างของการวัดในตามแบบที่หนึ่งอย่างที่พูดไปนะคะ ลักษณะนี้เขาใช้ตัวเลขหนึ่ง สอง แล้วก็สาม แทนคนป่วยด้วยโรคต่างๆ ซึ่งมารับการรักษา ในลักษณะนี้ก็คือ เช่นกำหนดเลขหนึ่งเป็นไข้หวัด เลขสองเป็นปวดท้อง เลขสามเป็นโรคผิวหนังเป็นต้นนะคะ มันจะใช้ในการกำหนด เช่นเราใช้ลักษณะของเลขหนึ่ง สอง และสามเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แทนโรค ในลักษณะนี้เราจะสามารถบอกถึงจำนวนหรือว่าความถี่ของคนที่มารักษาได้ แต่ไม่สามารถบอกในลักษณะของคุณค่าได้ เช่น ดีเลว ผิดถูก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การวัดในแบบที่สองเรียกว่ามาตราเรียงลำดับ จะเป็นลักษณะการวัดที่ต่อเนื่องคล้ายๆต่อเนื่องกับแบบที่หนึ่ง เป็นการวัดที่แสดงความแตกต่างของคุณภาพเหมือนอันแรกนะคะ แต่ว่าสามารถบอกความแตกต่างของแต่ละกลุ่มได้อีก เช่น อันแรกเราแบ่งโรคเป็นหนึ่ง สอง สามโรค อันนั้นคือเจาะเข้าไปในกลุ่มอีกว่าในแต่ละกลุ่มนั้นรักษาหายหรือไม่หาย เราจะสามารถบอกได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นโดยการใช้มาตรแบบเรียงลำดับ การวัดในแบบที่สามเรียกว่ามาตรอันตรภาคชั้น ลักษณะการวัดในแบบที่สามเนี่ยจะเป็นการวัดที่มีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นจากแบบที่สองเมื่อกี้เข้ามาอีก คือทราบระยะห่างของความแตกต่างระหว่างกลุ่มอีก ว่ามันแตกต่างกันยังไง คือลักษณะการวัดเนี่ยจะเพิ่มความละเอียดมากขึ้น กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม คุณสมบัติที่ละเอียดมากขึ้นก็จะเพิ่มตามจำนวนหรือว่าแบบการของการวัด มาถึงมาตรวัดในแบบที่สี่ มาตรวัดนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์มากที่สุด เรียกว่ามาตรวัดอัตราส่วน คือจะมีค่าในเชิงตัวเลขที่แท้จริงมาให้เห็น เป็นข้อมูล เช่น หาค่าเฉลี่ยของ นักเรียน ห้า คน เราก็จะมีค่าน้ำหนักของนักเรียนทั้ง ห้า คน แล้วมาหาค่าเฉลี่ย เราจะได้ค่าเฉลี่ยที่เป็นเลขจริงๆออกมา มีความหมายที่ชัดเจนแล้วก็ ค่อนข้างมีความสมบูรณ์ในทางสถิติมากที่สุด หัวข้อที่สามของการเลือกใช้สถิตินะคะ เมื่อกี้เราไปสองหัวข้อก็คือ หนึ่ง ต้องรู้วัตถุประสงค์ สอง ต้องรู้มาตรวัดของข้อมูล หัวข้อที่สามคือเราต้องรู้จำนวนกลุ่มตัวอย่าง เราต้องรู้ว่า กลุ่มตัวอย่างที่เราจะไปทำการสอบถามหรือว่ารับข้อมูลมาเนี่ย มีทั้งหมดกี่กลุ่ม เพื่อ นำมาใช้เปรียบเทียบว่ากลุ่มไหนมีความเหมาะสมมากกว่ากัน หรือว่าเปรียบเปรียบเทียบว่าข้อมูลอันไหนที่น่าจะตรงกับวัตถุประสงค์มากกว่ากัน อีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องดูประกอบการเลือกใช้สถิติก็คือตัวแปร ตัวแปรเนี่ยก็คือคุณลักษณะหรือว่าเงื่อนไขที่แปรเปลี่ยนไปตามบุคคลหรือเวลา ที่ผู้ที่จะทำวิจัยเนี่ยต้องควบคุมหรือสังเกต เราจะมีลักษณะตัวแปรคือตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตาม นี่คือการแบ่งลักษณะตัวแปรออกเป็นประเภทให้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ หลักๆจะมีสองอันคือตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตาม แต่ตัวแปรที่เพิ่มมาอีกอันนึงเนี่ยคือ confounding variable ก็คือ ค่าตัวแปรที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ความหมายของตัวแปรต้นเนี่ยตามชื่อเลยนะคะ หมายถึงคุณลักษณะที่เกิดก่อน หรือเป็นสาเหตุของตัวแปรตาม ก็คือตัวแปรต้นอันดับแรก ถ้าอันนี้เปลี่ยนผลกระทบจะกระทบไปต่อถึงอีกตัวแปรตาม ในทางกลับกัน ดังนั้นเนี่ยตัวแปรตามก็ต้องหมายถึงคุณลักษณะที่คาดว่าจะได้รับหรือว่าเปลี่ยนไปตามผลของตัวแปรต้นที่เปลี่ยนมาจากอันที่หนึ่ง ลักษณะตัวแปรสุดท้ายก็คือ confounding variable หมายถึงตัวแปรที่มีผลกระทบ ต่อการสรุปความเป็นสาเหตุของตัวแปรต้นที่มีต่อตัวแปรตาม ลักษณะนี้ก็คือ ตัวแปรแบบ นอกเหนือจากตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม แต่ว่า มันจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตัวแปรต้นอันแรกเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ หัวข้อสุดท้ายของการเลือกสถิตินะคะ เราต้องเลือกนอกจาก หนึ่ง รู้วัตถุประสงค์ สอง รู้มาตรวัด สาม รู้กลุ่มตัวอย่าง เราก็ต้องรู้ถึงประเภทของสถิติที่ใช้ในการวิจัย สถิติจะแบ่งตามบทบาทและก็หน้าที่ก็คือจะมีในสองแบบคือสถิติแบบบรรยาย หรือว่าสถิติเชิงสรุปอ้างอิง สรุปสุดท้ายของบทนี้นะคะ ที่บรรยายมาทั้งหมดเนี่ย คือเราต้องการให้ทราบว่าหลักๆ ถ้าเราจะเลือกใช้ค่าสถิติเนี่ย เราต้องดูจากอะไรบ้าง หลักๆก็มีทั้งหมด ห้า แบบก็คือ หนึ่ง ต้องดูว่าวัตถุประสงค์ของการวิจัยคืออะไร เราจะได้เลือกถูก มาตรวัดของข้อมูลคืออะไร จำนวนของกลุ่มตัวอย่างมีความเหมาะสมหรือไม่ ตัวแปรที่ต้องใช้คืออะไร และต้องควบคุมอะไร อันดับสุดท้ายก็คือประเภทของสถิติที่ใช้ในการวิจัย จะใช้ประเภทไหนหรือแบบใดดี เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพหรือว่าให้สอดคล้องกับการใช้งานมากที่สุด หลักๆ คือต้องการให้รู้เฉยๆว่า ถ้าเราจะเลือกใช้สถิติใดสถิติหนึ่งเนี่ย เราควรจะต้องมีแนวหรือวิธีการเลือกแบบไหนบ้างคะ